พี่จะอธิบายอย่างนี้นะตั้งแต่พี่ดูนางงามมานะ อิงฟ้า เป็นคนที่ปฏิวัติวงการนางงามในเรื่องของการทำให้ นางงาม เป็น entertainment ครบเครื่องในเรื่องร้องเต้น เล่นละครแถมมีคู่จิ้นอีก แถม ขายอะไรกูก็ซื้อ ทำอะไรกูก็รอดู สิบปีมีครั้งหนึ่งมั้งแบบเนี้ย จริงๆแก ฉันว่ายี่สิบปีเลยมั้ง แล้วก็คือคนที่อยู่นอก วงการนางงามก็มาดูนางงามอีก ตั้งแต่ดูนางงามมาบอกเลยบอสขาปีนี้ ประสบความสำเร็จมากพูดให้เลยแบบเต็มปาก ไม่เคยเห็นนางงามสนุกขนาดนี้เลย